สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน หมูสไลด์ สองพันยี่สิบสอง สภาพบางขั้นสุดจนชาวเน็ตแห่แซวไม่กล้าหายใจแรงกลัวจะปลิวผู้ใช้เฟซบุ๊กเรือนกิจชูแก้วได้โพสต์ภาพและข้อความลงในกลุ่มกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ Buffet Lovers เป็นภาพของหมูสไลด์พร้อมข้อความระบุว่าเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งรีวิวหมูสไลด์ชาบูแถวบ้านเลยอยากรีวิวบ้างฮ่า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 ซึ่งเจ้าของโพสต์บอกว่าสั่งไปสิบก็ได้มาสิบจริงๆแต่เป็นสิบชิ้นงานนี้ก็มีคนแห่เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเช่นบาปยังจะหนากว่าอีกท่านบอกว่าดูแลคุณยันรากฟันยามบดเคี้ยวไร้กังวลเรื่องเนื้อหนาเหนียวอีกท่านบอกว่าไม่กล้าหายใจแรงกลัวหมูปลิวอีกท่านบอกว่าคุณไม่รู้หรอกว่าการจะแล่ให้ได้แบบนี้ใช้ทักษะขนาดไหนเชฟกระทะเหล็กมีหนาวค่ะฮ่าฮ่าขณะที่บางคนคอมเมนต์บอกว่าบางทีที่บางขนาดนี้เป็นเพราะเนื้อหมูวางไว้บนจานนานตากลมจนแห้งบางคนก็บอกว่าชอบแบบนี้เพราะแค่นำไปจุ่มๆแกว่งๆในน้ำแล้วก็เอาเข้าปากได้เลยท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ